แปด สิ่งอันตรายที่ไม่ควรทิ้งไว้ในรถอย่างเด็ดขาด สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋ม ชาแนล ช่องทางสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ รวมถึงแนวทางในการใช้ชีวิต วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่เราเห็นกันอยู่เป็นประจำ นั่นก็คือสิ่งของต่างๆที่อยู่ในรถ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างที่ไม่ควรเก็บหรือทิ้งไว้ในรถค่ะ ทุกครั้งที่คุณจอดรถมีคำหนึ่งที่พูดถึงคือ อย่าลืมตรวจสอบทรัพย์สินของท่านก่อนออกจากรถ ไม่ว่าจะเป็นรถปกติหรือรถยนต์ไฟฟ้าก็ตาม เพราะนอกจากของมีค่าแล้ว ยังมีวัตถุที่อันตราย ห้ามลืมเด็ดขาด เพราะถ้าลืมอาจจะร้ายแรงถึงขั้นทำให้รถไฟไหม้เสียเงินอีก จะมีอะไรบ้างเรามาฟังกันเลยนะคะ สิ่งของชนิดที่หนึ่งนั่นก็คือไฟแช็กค่ะชิ้นแรกที่ต้องห้ามทันทีคือแก๊สเชื้อเพลิงที่อยู่ภายในไฟแช็กจะขยายตัวอย่างรวดเร็วเมื่อเจอความร้อนสูงทำให้เกิดแรงดันมหาศาลจนสามารถระเบิดได้ สะเก็ดไฟจากการระเบิดอาจก่อให้เกิดเพลิงไหม้เบาะรถหรือคอนโซลซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี สอง กระป๋องสเปรย์ทุกชนิด เครื่องกระป๋องเป็นสิ่งที่อันตรายเมื่อเจอความร้อนไม่ว่าจะเป็นสเปรย์ปรับอากาศสเปรย์แอลกอฮอล์หรือแม้แต่สเปรย์กันยุง ภาชนะอัดแรงดันเหล่านี้คือระเบิดเวลาดีๆนี่เองค่ะ ความร้อนจะเพิ่มแรงดันภายในกระป๋องจนเกินกว่าที่ภาชนะจะรับไหว และเกิดการระเบิดอย่างรุนแรง ทำให้รถเสียหาย และสารเคมีฟุ้งกระจายเต็มห้องโดยสาร สาม Power Bank และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อีกชิ้นยอดนิยมที่มักจะลืมกันก็คืออุปกรณ์มีแบตเตอรี่ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ โน้ตบุ๊ก และ Power Bank เพราะว่าภายในบรรจุแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ไวต่อความร้อนสูงมาก ความร้อนจะทำให้สารเคมีภายในเสื่อมสภาพ แบตเตอรี่บวม เกิดการรั่วไหล และในกรณีที่เลวร้ายที่สุดก็คือการลัดวงจร จนเกิดการลุกไหม้หรือระเบิดได้ ถ้าอยากไว้ควรเอารถไปจอดในที่ร่มนะคะ และสี่ค่ะ ขวดน้ำพลาสติก นอกจากความเสี่ยงเรื่องสารเคมีปนเปื้อนในน้ำดื่มแล้ว ขวดน้ำที่มีน้ำอยู่ภายใน เมื่อถูกแสงแดดส่องในมุมที่พอดี มันสามารถทำหน้าที่เหมือนเลนส์รวมแสงที่รวมความร้อนจากแสงอาทิตย์ไปไว้ที่จุดเดียวบนเบาะรถหรือวัสดุอื่นๆ จนเกิดความร้อนสูงและติดไฟขึ้นมาได้ ซึ่งมีกรณีตัวอย่างเกิดขึ้นจริงมาแล้วในต่างประเทศค่ะ ห้า เจลแอลกอฮอล์หรือน้ำยาฆ่าเชื้อ แอลกอฮอล์เป็นสารที่ระเหยและติดไฟได้ง่าย การทิ้งไว้ในรถที่ร้อนจัด นอกจากจะเพิ่มความเสี่ยงเรื่องการติดไฟแล้ว ไอระเหยของสารเคมีที่สะสมอยู่ในห้องโดยสารที่ปิดทึบยังเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจเมื่อคุณกลับเข้ามาในรถอีกด้วยค่ะ หก ยารักษาโรค อีกสิ่งที่เป็นเคมีแต่ไม่ทำอันตราย แต่ก็อาจจะกระทบกับร่างกายนั่นก็คือ ยาทุกชนิด ซึ่งยาทุกชนิดถูกออกแบบมาให้เก็บในอุณหภูมิที่ควบคุม อุณหภูมิความร้อนสูงในรถจะทำให้โครงสร้างทางเคมีของยาเปลี่ยนไป ทำให้ยาเสื่อมประสิทธิภาพ และอาจกลายเป็นสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายได้ค่ะ และสิ่งของชนิดที่เจ็ดนั่นก็คือแว่นตา หากเป็นแว่นตาที่มีกรอบเป็นพลาสติก ความร้อนอาจทำให้กรอบบิดเบี้ยวเสียรูปทรงได้ แต่ที่อันตรายกว่าคือเลนส์แว่นตาก็สามารถทำหน้าที่เป็นเลนส์รวมแสงได้เช่นเดียวกับขวดน้ำ ทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดไฟไหม้ได้เช่นกัน แต่ถ้าอยากเก็บแนะนำให้ใส่ช่องที่มักจะอยู่ในลิ้นชักหรือบนเพดานค่ะ และแปดนะคะ เอกสารสำคัญหรือของมีค่า แม้จะไม่ใช่การระเบิด แต่การทิ้งกระเป๋าสตางค์ โน้ตบุ๊ก หรือเอกสารที่ระบุที่อยู่ของคุณไว้ในรถ เป็นการเชื้อเชิญให้มิจฉาชีพ ทุบกระจกรถเพื่อขโมยทรัพย์สิน ซึ่งนำมาซึ่งความเสียหายและความปลอดภัยในชีวิตของคุณได้ค่ะ คำแนะนำก็คือว่าหากจำเป็นต้องวางบางสิ่งในรถที่อันตราย แนะนำให้ควรจอดไว้ในที่ร่ม ไม่ให้โดนแดด นอกจากจะเป็นการรักษาสีรถที่ดีแล้ว ยังไม่สร้างความร้อนในห้องโดยสารอีกด้วย ดังนั้นแล้วทุกครั้งก่อนที่จะล็อกรถและเดินจากไป ให้สละเวลาสักนิดหนึ่งค่ะ มองสำรวจภายในรถของคุณอีกครั้ง การตรวจสอบง่ายๆเพียงไม่กี่วินาที อาจช่วยป้องกันความเสียหายร้ายแรงต่อทั้งรถยนต์และตัวคุณเองได้เช่นเดียวกัน ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ